เฮ็ดหยังกินเด้เนาะมื้อนี้เนาะ อืม
ทอดปลาทูกับ
โอ้
ตำหมักถั่วได้มื้อนี้เนาะ
เข้ากันคักแล้วเนาะ
ดูขน้อย
ตำมักถั่วกับทอดปลาทูพี่น้องเอ้ยเนาะ
กรอบก่อนพี่น้อง นะ ครับทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยเพิ่นเข้ามาแต่เว้นมื้อนี้เนาะเข้าเพิ่นไป
โอ้ยบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เพิ่นไปบ้านสะแตวบ่
ไปอัน ไปขึ้นบ้านสาวแต๋วกับไปหา แถวเชโนนี่เด้บ้านอันนี้ฉันก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางอัน อ้ายอันแม่เป็นน้อย
อืมอืม
กับอันอ้าย อ้ายฉันก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเพิ่นก็ลืมไว้ขนาดเลยพี่น้อง
อืม ส่วนเนาะ
เนาะ
ไปมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะให้ก็เลย
หลายบ่อนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วก็บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เพิ่นไปตลาดแลงไปซื้อปลาทูเนาะปลาทูมาทอดกินพี่น้องเอ้ย
โอ้
บ่มีหยังกิน
ลมๆแน่มื้อนี้ก็ได้
อืม
หัวตั้งหัวภูไปตลาดเชโนที่นี่กันเนาะ
เลย
พุ่นนั้น
โอ้ยบรรยากาศลมแห้งอีหลีมื้อนี้
อื้อ
ลมหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่วิดหน้าหนาวอยู่นี่
หลงฤดูนะตาม
เดือนสี่เดือนห้าเดือนได้นี่
ตามเบิ่งนี่หลงฤดู
อืมแต่เก่านี่เดือนมีนาเมษานี่ร้อนแล้วแหละ นี่ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะลมอู่อู้อยู่ เชื่อไก่คือว่าเกลือแล้วก็ยังป่นเปลี่ยนอยู่
เบิดมื้อได้ไกลเลยเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยอุ้มสาวน้อยอยู่พุ่นยมผมอยู่อ่ะสบายดีป้าลูกเนี่ยล่ะเห็นอยู่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่พอดี
สบายดีโอ้ยยมผมแม่นะเบิ่ง
มีช้างกันน่ะให้มาขังไก่ไว้นี่
จักแล้วมันตกจัก
อ้าวตกแล่นที่ที่เนาะ
เดี๋ยวยมผมก็ลูกมันน่ะยมผมไปอมนะอ้อ อ้ออ้อ อ้ออ้อสบายดี สบายดีเด้อป้าลุงพบพ้อกันยามแลงๆเด้อเนาะ
อ้าวโตว่าเบิ่งก็พี่น้องไอ้ผู้ อืม
หยังนะ
ช่างเป็นแดะนี่
ไก่
ยังไม่ได้ตอกให้เพิ่นอยู่เพิ่นบอกให้ตอกไว้ให้จ้ะ
เอาก็ว่าอยู่ตอกนั่นมาให้ก่อนนะตอกสูงเติบแน่ อ่ะเบิ่งพ่อเฮ็ดอ่ะ อุ้มลูกไปนำมาให้กำลังใจพ่อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่กินพี่น้องเลยเนาะ
นี่มาเลยกับข้าวเก่งนะลูกหลานเด้อ
ให้นอนก็บ่นอน บ่ลูก
อ่ะพอ
อยากสินอนบ่ลูกบ่ แม่สิมาซักผ้าให้ได้เมื่อกี้นี่อึเต็มผ้าอยู่ ให้ออกมาซักผ้าให้ได้ลูก นอนเด้อจักหน่อยเด้อ
มีข้าว หุงกับข้าวเย็นเนาะเนาะ
โดยค่อยอุ่นเด้อเด้ข้าวเหนียวกะ
ข้าวเย็นแน่บ่ปานใดพี่น้องเนาะ
จักสิกินกับหยังดอกหากค่อยอุ่นไว้ซื่อๆว่ามื้อเว้นนี่ต้มข้าว มันเหลือไฟเดี๋ยวก็เลยอุ่นข้าวไปซะวะ
อืม ต้มข้าวลูกบ่
โดย
เพิ่นกินอยู่บ่
บ่กิน
อ่าพอบอกแล้วว่าบ่ให้เฮ็ดให้ลูกกินให้กินข้าวซะก่อนกินข้าวอะไรก่อน อดเอา
<coughs> น้องปัตเตอร์เพิ่นก็ลงเฮือนเพิ่นยังไงเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นทอดแล้วจังโทรหลานขึ้นมาเอา บ่มีหยังกินทางเพิ่นก็ได้
ว่าสิเฮ็ดปลาทูหวานพี่น้องเนาะ
อ้าว
เชื่อมปลาทูนะทั้งอันแม่น้องอินเตอร์เพิ่นบ่มัก บ่ค่อยมักปานใดเนาะ
ก็จะแบบว่าเฮ็ดปลาทูแห้งนะตำหัวจังคงสังไคใส่คักๆแห้ง
บ่เคยเฮ็ดคือกันตัวนั้นเด้อ ยอมคือกันตัวนั้นก็ได้เนาะ
ตากแห้งบัดนี้เนาะ แล้วก็มา
ปลาทูแห้ง
อืมเฮ็ดปลาทูแห้ง
เห็นแต่ปลาแห้งว่าว่าสร้างว่าแท้นี่
ง่ายๆเนาะ เอาปลาทูแล่ๆอันแล่ๆดิ แล่อันให้มันบางๆอันนี้
มันบ่แม่นปลาหวานใดสิเฮ็ดได้เนาะ
บ่เฮ็ดอยู่ปลาเตอร์เฮ็ดอยู่แล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็มาปิ้งเวลา
สร้างว่าแต่พี่น้องเนาะ
อ่า
เฮ็ดอุ้ยอุ้ยแห้งแล้ว
เอาลูกพี่น้องเลยเนาะมันแบบว่าบ่มีเวลาหลายเฮาก็
ยับเด้อยับเด้อ
ปิ้ง
พาลุงยับไปก่อนหน่อยนึง
เฮ้ยเอา
เนาะ
ถอยมาก่อนซั่น
น้อย
ฮึบ ทำนะ <laughs> เออบอกให้ถอยมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะก็คือเห็นว่า
แดดแจ๊ด
คือว่าเห็นนั่นควันขึ้นนิดหนึ่งนะก็ย่างพุ่งไปที่
อืม เลย
นะถึงถึงทางมาพี่น้องเนาะ ปีนไปปีนมาอยู่
<laughs> เพิ่นสิมีเมนูอ่าตำมักถั่วบ่ตำมักถั่วกับผัดผักบุ้งบ่
เอา โอ้ ผัดผักบุ้งก็ใส่เอาชื่อหมูสับมายันบ่ได้ใช้ยันเพิ่นสิยาถิ่มซื่อนะ
กับ เลย กับทอดปลาทูพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มีหลายอย่างแท้มื้อนี้
เอา
เรากินไข่ต้มแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แต่ละมื้อนี่บ่ค่อยมีหยังกินพี่น้องเอ้ย
สองมื้อเลยได้กินไข่ต้มเลย
บ่ได้ซื้ออิหยังมาไว้ในตู้ ที่แหละไผก็บ่ได้ค่อยว่างเนาะทางว่าเพิ่นเพิ่นก็ เดินสายตลอดไม่ใช่นางก็ค่าลูกพี่น้องเอ้ย
มีโอกาสก็เฮ็ดให้ลูกให้เมียกินก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเผื่อไปรอบนี้บ่ได้กลับวนคืนมา
โอ้ย โอ้ไปไสคือว่าบ่ได้กลับเลย
จากลาไปเลยเฮ็ดอะไร
ไปไสคือจังว่าบ่ได้กลับหวนคืนมาแท้
อ้าวเนาะ
อ้าสร้างว่าแท้บัดนี้พอ
ไปแล้วเฮ็ดนี่แล้ว
น้องอินเตอร์พี่น้องเอ้ยไปเซโปนรอบนี้ สิบ่ได้กลับมาเลยสิไปเอาเสสาวเซโปนบ่เนาะ
บ่เว้าไว้เลยเนาะยันว่าเมียเพิ่นคิดฮอดคิดถึงก็ลองเว้าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปก็ไปแหละเนาะถ้ามีทางไปที่ดีกว่าก็เฮาก็บ่ห้ามพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็บ่ได้แม่น ว่าสิไปยันว่า
ไปก็ไป
ไปแล้วยันหลายมื้อหลายวันน่ะนะ
หลายมื้อซำได้แต่เก่าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเนาะ
ไปแต่ละเทื่อก็ประมาณอาทิตย์
เจ็ดแปดมื้อ
ไปรอบนี้ก็สิพยายาม
มื้อใดขึ้นยังบ่ฮู้บ่
ยังบ่ฮู้คือกันเนาะมื้ออื่นบ่หรือมื้อฮื้อนี่แหละทางเบิ่งเลยเนาะ
เออเด้อก่อนสิขึ้นก็ไปสีข้าวสีน้ำไว้ให้ก่อนนะเฮ้ยข้าวเบิดเด้อ
กินข้าวอีกแล้วบ่ว้าวยังบ่ฮอดอาทิตย์เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าบ่ฮอดอาทิตย์เจ้าขึ้นเซโปนสามเทื่อได้เด้
แม่นบ่
เออ
ข้อยละคิดว่าขึ้นเทื่อเดียวแล้วก็ชี้เทื่อเดียวนั่นแหละ
เออเนาะสีแต่เฮิงว้าวละ
โอ้ โธ่บ่มีแบบว่า บ่มีเอาไปอัน บ่มีหลุดรอดเลยบ่ว่าจะสี่ห้าสอบรอบนี้
<laughs> หากะรุดรอดมืออ่ามือวันก่อนนั่นนะอันนี้ สิเบิดไวแท้
เงินเงินได้บ่แม่นอันไม้
เอ้าเนาะ
จับจ่ายใช้จอย
สิขายบ่อยๆมันก็ สิบ่ฮอดลงนาอีกแล้วนี่สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ดีดอกนะ
อื
พอได้มีเงินเป็น เก็บโอนพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเบิ่งก็ยังบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะมีแต่อาศัย ไปนำลุงเพิ่นซื่อๆพี่น้อง
เลย ไปแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะสู้ๆสนุกสู้ๆ
พอได้
พอเด้อ
ค่า
กดกด
ค่าเข้า ลูกหลาคำแพง เนาะลูกหลา
คำแพทย์ป่ะ
สาวสาวเลมอนได้มื้อนี้ฮะ สาวเลมอนหรือเมลอนสาวเลมอน เฮ้ยขี้มูกป่องอยู่
หัวแม่จนยองเบิด
สวัสดีครับ
สบายดีเด้อ
สบายดีปะลุงนะแม่
ยมผม
ว่าขี้มูกไหลย่อยอยู่
ลมเนาะอยู่นอกก็ได้โอ้ โมกก็ย่อยครับปะอะไรนั่นๆๆโอ้บ่บ่บ่
ปฏิให้
โอ้ปะลุงมาสิ
ใช่ใช่ใช่
ไปหันมาหันมาหาพอพอพอ
ใช่ใช่ใช่
ไปลูกหนาวบ่หนาวบ่ไปข้างในไปข้างในถ่าปะ
ใช่
ข้างในถ่าปะอยากได้ได้อยากได้ได้
อลิเถอะบ่ จะไปนำพ่อบ่ ไปเบิ่งพ่อเห็ดของกินน่ะเนาะ แม่มาเลยเห็ดของกินเก่งๆเด้อ
โทรศัพท์เด้อ อุ้ยอุ้ยขี้ได้แท้นี่อุ้ยขี้ได้แท้นี่
เบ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 อยู่
อาบน้ำเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อยโอ้ยมือเย็นจะจ่อยไปลูกไปขับไปในไปลมกัน
ไป
ไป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 ในถ่าเด้
ย่อเข้าไปสู่กิน
เด้อไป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 
ไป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 กินไปกินจับมันเลยจับมันเลยจ่อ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 ยใช่
เฮ้ย
ไอ้ทบะ ไม่ได้ทบะ
ไม่ยังเหรอ อยากนอนบ่ ตื่นแต่เหิงอะไรก็แต่พอเพิ่นมาประมาณสี่โมงแลง แต่ว่านี่ก็ประมาณหกโมงแล้วพี่น้องเนาะ นอนบ่ลูกเข้าไปนอนไปซะไป เฮ้ย เนี่ยเวลามันถือในแบบซี่ได้น่ะยมเฮาไปครบแล้วแหละ น่ะยังบ่ได้มีแขวได้นี่แขวยังบ่ได้ออกได้นี่
ตุยสิแขนในกาดูดแขนต่อยต่อยหน่อยแขนพ่อมันนะ
เฮ้ยลมจังนู่นน่ะเนี่ยตีนก็บ่ได้ปิดไว้มันเย็นจ้อยๆแม่ขี้มูกย่อยอีกแล้ว
ไปถามพ่ออยู่ไหนไปสบายไป
บ่ยังลูก ลูกบ่าวเผิ่งได้นี่พี่น้องเนาะเด็กสิบเอ็ดเลยนี่
ใช่แต่
บ่าวเผิ่งอ่ารุ่นบ่มีผมอ่ะนี่ บ่าวเผิ่งรุ่นหัวโลน หัวโลน
คนนิ่งมาไหมมาลูกละ
เฮ้ยเนาะอุ้มท้องมาเก้าเดือนบ่คือแม่จักดีพี่น้องเลย ห้าเดือนปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอีกวันที่หกเด็กอะฮอดหกเดือนแล้วสาวน้อยอินเตอร์
พาให้แม่พาเขาไปอัน นอนช่วยถาม
พาเขานอนปะลูกปะเขานอนในนะลุงเนาะพาเพิ่นเข้าไปนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากนอนนะแต่เฮิงเติบเลย
อยู่ในเด้อลูกเด้อ
ให้ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่กินก่อนมื้อนี้
ปลาทูก็กินเริ่มไหม้แล้ว
เลยไปไปเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อย ทอดปลาทู ผัดผักบุ้งหมูสับพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ตำมักทั่ว เฮาก็แบ่งให้ป้าแล้วพี่น้องเนาะแบ่งให้ทางไอเตอร์ไอต้ากับไอซิมี่เพิ่นคนละสองโตพี่น้องเนาะปลาทูทอด ใช่เรื่องไหนได้พ่อครัว
หืม
มานะแม่ เฮ็ดได้เราบ่กินบ่
ก่อนแล้วเสียบแล้วนี่ ฮะ
<laughs> เฮ็ดแล้วเราบ่กินบ่วะ
มันบ่แซ่บกินเนื้อ
โอ้ เฮ็ดให้เมียกิน
กินก่อนหาน้ำให้
ลูกสาวก็ยังนอนอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะพ่อกินจังหน่อยเพิ่นสิตื่นซั่นน่ะ หั่น สิให้เด้ นอนลูกนอนนอนนอน ต้องเฮ็ดเสียงเบาๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นตื่น เฮ้ยต้องอาบน้ำก่อนบ่
กินก่อนเนาะ
คนทางเฮือนทางซานก็หกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกตื่นบ่ได้กิน
โดยกินก่อนได้ซะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิตื่นแล้ว ให้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนกันเอา อืมส่งแหละส่งสิตื่นแหละกึกๆอยู่ มามาซะพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อเนาะ ไป ใส่ลูกใส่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  คือส่งสิตื่นนี่แหละ แต่แซ่บแท้ตำมักทั่วปะ มามามาซะพี่น้องเนาะ ข้าวแลงนำกันนั่น เรียบร้อย <laughs> จะคอยเว้าอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ
นมเพิ่นเบิด
เดี๋ยวเราตื่นแล้ว
อืมจะไปเครียดอย่างนี้แหละ
อืมอืมอืม
ได้ดูละโอ
มามามา
้
อืมกำลังกินข้าวพี่น้องเลย
เครียดแท้ดิ ได้ดูละโอ้ยเครียดแท้
อืม พี่น้องเลยเนาะกำลังว่า สิคอยเว้าคอยจาให้เพิ่นนอนแล้วสิกินข้าวกินน้ำว่ะ ตื่นจ้ะ คอยสุดเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวดูเอ้ยเอาหยังเอาหยังเอาหยัง ให้บัดนี้เอา หึให้หยังลูก
โอ้หาดูก็เปียก
ให้จะอื่นคักแท้ลูกละ เครียดแท้ไหน เนาะ กินบ่
เอาบ่ข้าวเจ้า
ได้กิน กินข้าวเหนียว
จานเราตักใส่ตรงนี้บ่มันเป็นหยัง
กำลังซิมตำมักถั่วคำหนึ่งมึงหาท่านได้รู้รสชาติครับ จางประจักษ์คือซิมหน่อยหนึงกิน มากินก่อนจะไปอาบน้ำจ้ะไป
หิวอยู่อาบเอากันนะกินนี่ก็
อืม เผ็ดแท้ อืม จ้าเลย
ครับ very good
ทับแท้แต่
เผ็ดถึงใจ อืม
ตื่นมาละหายพี่น้อง แต่ย่อยแยงอยู่ เอายังลูกเอายังเอายัง
อืม
รถเข็นเพิ่นกับป้าไปเฮือนป้าบ่เอาขึ้นมา
เออเข็นยังไง
นั่นตีนมาถึงอ่ะ นั่นถูรังตะตาดไปแล้ว
อืม
มาแล้ว คือสิบ่สบายนี่แหละ ที่ได้เพิ่นนอนเว้นนี่กะหายสิอื่นนอนรับตาอยู่หายอืดจะอื่นอยู่ ถ้าไอเตอร์ก็ขึ้นมาเอาแล้วกิน ลงไปแบ่งกันกับป้าคนละถุงเด้อ ปลาทูคนละสองตัวพี่น้องอ่ะ
อืม น้ำน้ำเลย
กินได้ก็อ่ะบ่
มากินผมแซ่บ
ไปเถอะ เพิ่นดึงอ่ะ
อนุญาตอาบน้ำก่อนเลย
ไปอาบน้ำ สิกินข้าวแนวนี้ได้กินบ่ลูกบ่ ได้กินตำมักทั่วบ่จักบ่ฮะ ได้กินตำมักทั่วแล้วตื่นเด้อ อันผัดกะเพราหมูก็บ่ได้แบ่งใครขายเตอร์ใช่เมื่อกี้นี่ ทางว่าเพิ่นเพิ่นกินเผ็ดพี่น้องเลยเนาะยัน ทางร้านเพิ่นบ่กินเผ็ด เพิ่นใส่พริกหลายๆแต่นางเห็นก็ยัง แสบท้องแทนเลย ก็เลยให้เพิ่นแต่ปลาทู ตำมักถั่วกะ เผ็ด แสบท้องจะจ้ะ อยากใช้เนี่ยอยากใช้แท่นั้น ดีเท่าอาบน้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องเมื่อกี้นี่ให้เพิ่นนอนแป๊บนึงเดินไปอาบน้ำแล่นไปอาบน้ำ ซักผ้าเพิ่นหน่อยนึง เข้ามาว่าจะกินข้าวเพิ่นว่าตื่น อืม ได้กินบ่ อืม อืมห้องข้าวบูดป่ะนี่เผ็ด ทูทอดเพิ่นก่อน อืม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 ลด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 อย่าจับสิลูก <laughs> เจาะตามันบอก เจาะตาปลาทูบอก เบิ่งหามือนะ ถือแบบจะเจาะตาปลาแหละ มักปลาตาอันตาปลาบ่นี่กะ เอ้ยปลาดุงไปเอ้ยปลาดุงกินข้าวไป กินข้าวเลยปลาลุงเถอะลูก มากินข้าวมินเตอร์เด้อค่ะ หืม เอาอะ อืม ดื่มไป แซ่บอยู่พี่น้องแต่เผ็ด ตามมักทั่ว อืม กินข้าวโชว์ป้าลุงอะไรแบบนี้เนาะ อืม พี่อยากพี่น้องเลยเนาะ อันนั้นกับบ่ค่อยได้ไปใส่มันมีอย่างทายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาทายบางเทื่อก็อยู่กับลูกกับเต้า เทื่อก็มากินข้าวกินน้ำสิได้พี่น้องเลยเนาะ ไปไปทางใด ไม่อย่างทายค่ะลูก ทายไปนี่ได้พ่อบ่เงาพี่น้องเลย เพราะ มีรายได้คือหมู่ <laughs> รายได้ก็โอ้ยยุง ยุงครบ รายได้ก็ สิเป็นปียังบ่ฮอดร้อยเดือนอยู่พี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะเฮ็ดไปแหละ เพราะว่า ร้อยเดือนน่ะมันสิถอนได้เทื่อนึงเนาะ ของเฮาน่ะยังบ่ฮอดร้อยอยู่ ตั้งแต่น้องอินเตอร์ท่านได้เกิด ตั้งแต่สนามมามาแต่กรุงเทพเนาะ เปิดช่องมานี่พี่น้อง บ่ได้คือหมู่อยู่บ่ได้คือหมู่กะ ได้พอเล็กน้อยก็เอานะพอได้ซื้อ นมซื้อเป็นเพื่อนให้ลูก ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะอืมแซ่บป่ะ ลาดเปียกอยู่ใส่บัดนี้เนาะ บ่ ลาดเปียกเช็ดมือ ไอ้ ไอ้อมมือแซ่บ เช็ด เช็ดกันเช็ดกัน จกเข่าอะไรนะ ง่ายก็ต้องกินหรอก ยงครบไปยุ่งหลายยังไง มันครบตีน้อยแล้วนี่ ไปใส่พอละแซ่บอยู่พี่น้องเลยเนาะตำบักทั่วทั้ง ปลาเพิ่งเคยละประเทศสุกิน ตำบักทั่วทอดปลาทู ทานกับผัดผักบุ้งเป็นหมูพี่น้องอ่ะน้องๆบ่ค่อยมากปานใดก็เลยบ่กินอันนี้พอ ไปลาพี่น้องไป พอโทร อันไปเอาลูกก่อนบัดนี้พี่น้องเลยให้ท่านมาเพิ่มเพิ่นมากินอืมตาไว้นี่แหละ ปิดไว้ลูกอืม <laughs> เอาไปเอาน้ำมากินไปลูกไป มาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะ เมนู ตำบักถั่วกับทอดปลาทูพี่น้องเลยกินข้าวแลงร่วมกันมื้อนี้เนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนเนาะ ไปบ๊ายบายดูหล่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไปเด้อป้าลุงเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเถอะลูก ไปไปให้พ่อออกมาพอดีให้พ่อกด โอ้ยยุงกิน ยุงกินแค่ พ่อกดให้นะ กดปิดให้นะกดปิดให้แน่วะ อาบน้ำหนาวที่เพิ่นอาบน้ำจ่วยมั้ง โอ้ยยุงกินข่อยกิน ตัวคนอ้วน